จ่าโอครับแล้วก็ดร.ทันกวินนะครับเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวุฒิการศึกษาของทางคุณศักดิ์ชัยตันเจริญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ก็คือเนื่องจากว่า ไอ้เจ้าเว็บไซต์นะครับในการแนะนำตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของทางคุณศักดิ์ชัยเนี่ยเป็น Bachelor of Art นะครับซึ่งอันเนี้ยตรงนะครับก็มีสาขานี้เนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยอยู่ในเว็บไซต์ แต่ว่า มี ตัวเหมือนปริญญาบัตรนะครับที่ทาง อาจารย์ทันเนี่ยท่านไปเจอมาเนาะ เธอก็เลยตั้งคำถามว่าในนั้นเนี่ยมันเขียนว่า Bachelor of Science Business Study ซึ่งมันไม่ตรงกัน กับในเว็บไซต์ที่เขียนแล้วมันก็ไม่ตรงกันกับในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการตั้งคำถามว่า ตกลงอันไหนถูกอันไหนผิดแล้ววุฒิตัวจริง มันคือตัวไหนกันแน่คือตัวที่อยู่ในเว็บไซต์หรือตัวที่เขาเอานำออกมาโชว์กันอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอมก็เลยมีการเรียกร้องนะครับให้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้เพื่อความกระจ่างในสาธารณะครับ ซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปว่าทาง จ่าโอเนี่ยท่านเป็นทหารแล้วก็เคยทำคลิปนะครับ พาไปทัวร์ที่ California University FCE นะครับที่ทาง ท่านสวหมอเกตเนี่ยไปเรียนจบมา ก็เลย มาถึงนี่ละ ทางคุณศักดิ์ชัยตันเจริญนะมาถึงเพื่อไทยละ อ่ะทีนี้ ผมคิดว่าอันนี้วุฒิมันเป็นปริญญาตรีเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าคุณสมบัติหรืออะไรต่างๆการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องกับวุฒิการศึกษานะครับคือไม่เรียนหนังสือก็ได้นะ ไม่จบอะไรเลยก็ได้นะก็สามารถเป็นสสสวได้นะครับพอเปิดทางให้ปราชญ์ชาวบ้าน แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ ไปใส่ในเว็บไซต์แล้วก็อาจจะต้องชี้แจงแหละเพราะผมมองว่า มันไม่ได้เป็นวุฒิอะไรแบบอลังการนะมันแค่เป็นวุฒิปริญญาตรีเองก็คงไม่ได้มีอะไรแบบ ทุจริตปลอมอะไรขึ้นมาอันนี้ความคิดเรานะแต่ว่าต้องรอทางคุณศักดิ์ชัยตันเจริญนะครับท่านออกมาชี้แจงเนอะว่าตกลงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวรอดู